สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ร้านรถไถมือสองศรีสะเกษครับผมร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้าขนาด สี่สิบ แรงม้าครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามารับชมแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผม เอส พี เป็นโต special ครับ เป็นโตโฉมปัจจุบันนี่แหละครับผม สภาพพร้อมใส่ยางเดิมพร้อมรถทั้งสี่เส้นนะครับผมโตรถสีสันเดิมๆครับ ให้เบิ่งตัวตนก่อนครับผม ก่อนที่จะรีวิวการ test งานคร่าวๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผม สีสันเดิมๆครับ ปากใบมีดก็ ถือว่าสีสันก็ยังเหลืออยู่ครับผม ถือว่าบ่ค่อยได้ใช้งานปานใด สีสันครับ ยางหน้าก็บ่งามปานใดดอกครับผม ยางหลังนี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ คันนี้เป็นรถไฮ เบาะนี่เป็นเบาะเดิมหลังคาก็เป็นหลังคาเดิมครับ ชั่วโมงอยู่พันสี่ร้อยชั่วโมงครับ หนึ่งพันสี่ร้อยชั่วโมง เครื่องเดิมครับผม ระบบโฟร์วิวใส่งานปกติครับ มาเบิ่งท้ายกัน สิ้นล้อนี่บ่เคยแกะทั้งสองฝั่งครับผม ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับ พี ที โอ นี่ก็ใส่งานหน่อยครับ ใส่งานหน่อย อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ผานหลังนี่เป็นผานหาครับยี่ห้อสยามครับผมกะไถดีนะครับผมน้ำหนักดี รถกับบ่เป๋ครับเวลาไถ ก็ถือว่า ไอ คุณภาพก็ถือว่าคับแก้วอยู่ครับผานยี่ห้อนี้ครับ ถือว่าแจ๋วๆเลย น้ำหนักดีส่งก็คล้ายๆผานตาสร้างครับ แบบเดียวกัน ครับ หลังเบาะก็มีถลอกแน่ครับผม หลังเบาะมีถลอกแน่ อันนี้ราคา เบาๆครับ จดทะเบียนปีหกสี่พร้อม จดทะเบียนปีหกสี่ ครับผมเดี๋ยวรีวิวการเฮ็ดงานคร่าวๆให้เบิ่งครับ เพราะมีคนถือกล่องให้ครับ ก็เลยเอามา เอาขากล่องมา ถือเองครับ สภาพก็ถือว่าสภาพพร้อมใช้พร้อมสอยครับผมรถกำลังเครื่องยนต์ดีระบบโฟร์วิวใส่งานปกติครับผม ราคาก็อยู่ สามแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผมสามแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับ ปีหกสี่เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ราคานี้ส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลครับส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สามอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับทุกท่านครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ